สวัสดีค่ะโบโบปาจรีว่องเชิงยุทธนักวิชาการจากบริษัท gammaco ค่ะ วันนี้นะคะโบโบมีชุดสื่อการเรียนรู้ชุดใหม่จากแบรนด์ matatalab มานำเสนอทุกท่านค่ะ ถ้าพูดถึงแบรนด์ matatalab เนี่ยหลายคนที่รู้จักเนี่ยอาจจะนึกถึงหุ่นยนต์ที่เป็นการเรียนรู้ coding แบบ Unplug ใช่ไหมคะ แต่ matatalab เขาไม่ได้มีแค่ชุดสื่อการเรียนรู้ที่ใช้เรียนรู้พื้นฐานการ coding เพียงเท่านั้น วันนี้ค่ะโบโบมีชุดสื่อการเรียนรู้ล่าสุดจาก matatalab นั่นคือชุดสื่อการเรียนรู้ Intelligent Microscope M1B และ M1C มานำเสนอทุกท่านค่ะ ชื่อก็บอกอยู่แล้วว่าคือ Microscope เอาไว้เรียนรู้อะไร เรียกได้ว่าเป็นกล้องจุลทรรศน์แบบพกพาค่ะ เอาไว้ให้เราเห็นสิ่งที่เราอาจจะมองด้วยตาเปล่าไม่เห็น เป็นการจุดประกายความอยากรู้อยากเห็นให้น้องๆตั้งแต่อายุ 4 ขวบขึ้นไป ในการที่อยากจะเรียนรู้พื้นฐานทางด้านวิทยาศาสตร์ค่ะ เรียกได้ว่าเป็นการปูพื้นฐานหรือว่าเตรียมน้องๆให้พร้อมก่อนจะไปเจอรายวิชาวิทยาศาสตร์ที่มันเข้มข้นขึ้นในระดับการเรียนรู้ถัดไปของน้องๆค่ะ ถ้าทุกท่านอยากรู้แล้วว่าชุดสื่อการเรียนรู้นี้มีหน้าตาเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันเลยค่ะ ต่อไปค่ะ เรามาดูสินค้าในกล่อง Intelligent Microscope M1B และ M1C กันดีกว่าค่ะ กล่องใหญ่ๆนี้นะคะคือ M1B ส่วนกล่องจิ๋วนี้นะคะคือ M1C ค่ะ เดี๋ยวเรา unbox ไปพร้อมๆกันเลยนะคะ เมื่อเปิดออกมา ด้านในค่ะจะมีเป็น user guide ค่ะ เอาไว้ให้ในกรณีที่เราอาจจะติดขัดเรื่องการใช้งานนะคะ อยากจะหาวิธีการแก้ปัญหาหรือวิธีการใช้งานเบื้องต้นสามารถดูได้ที่เล่ม user guide นี้ นอกจากนี้นะคะเขายังมีเป็นสไลด์ถาวรให้ค่ะ ซึ่งในนี้นะคะก็จะรวมแล้วมีสไลด์ถาวรถึง 10 แผ่นค่ะ จะแบ่งออกเป็นสไลด์พืชและก็สไลด์สัตว์ค่ะ มีสาย USB-C นะคะ เอาไว้ชาร์จแบบตัวกล้องแล้วก็ตัวฐาน ต่อมาค่ะพระเอกของเรานะคะก็คือเป็นตัวกล้องจุลทรรศน์แบบพกพานะคะ ก็คือตัวนี้ จะมีสายห้อยเอาไว้ให้เกี่ยวแขนหรือว่าเกี่ยวนิ้วเรา เพื่อสามารถพกพาไปใช้งานข้างนอกได้ นอกจากนี้นะคะยังมีเป็น calibration ruler นะคะ พูดง่ายๆก็คือเอาไว้ใช้งานคล้ายไม้บรรทัดค่ะ เอาไว้ให้เราเนี่ยวัดสิ่งที่อยู่ภายใต้กล้องจุลทรรศน์สิ่งที่เราอยากจะศึกษาเนี่ยว่ามีขนาดเท่าไหร่นะคะ ต่อมาค่ะ มีเป็นคลิปค่ะ เอาไว้หนีบสไลด์ของเรา ด้านล่างสุดนะคะ เจ้าตัวสีขาวๆชิ้นใหญ่ๆนี้นะคะ ก็เป็นเรียกได้ว่าเป็นฐานของกล้องจุลทรรศน์ค่ะ ก็คือมีหน้าที่ยึดตัวกล้องแล้วก็ยึดสไลด์ด้วย ตัวฐานตัวนี้นะคะ นอกจากจะเอาไว้ใช้เป็นตัวยึดตัวกล้อง แล้วก็เอาเป็นแท่นวางสไลด์แล้ว ตัวนี้ค่ะยังสามารถปรับระดับขึ้นลงได้ที่ปุ่มใหญ่ๆปุ่มนี้เลย นอกจากนี้นะคะ เรายังสามารถเปิดไฟของฐานได้เช่นกันค่ะ ความเข้มความสว่าง สามารถปรับได้ที่ปุ่มด้านหน้า ส่วนอีกปุ่มหนึ่งค่ะ เป็นเหมือนไฟฟิลเตอร์ค่ะ ซึ่งจะมีหลายสี ไฟฟิลเตอร์นี้นะคะ เอาไว้ปรับความสบายตาค่ะ หรืออีกนัยหนึ่งคือเอาไว้ดูสิ่งมีชีวิตบางชนิดให้มันมีความชัดเจนมากยิ่งขึ้นค่ะ ต่อไปค่ะ เราจะทำการประกอบตัวกล้องแล้วก็ฐานเข้าด้วยกันนะคะ ก่อนอื่นปิดไฟฟิลเตอร์ก่อนนะคะ ปรับขึ้น จะมีฝาของกล้องจุลทรรศน์อยู่นะคะ ก็แกะออก เราก็จะใส่ตัวกล้องจุลทรรศน์เข้าไปในรูของฐานค่ะ ซึ่งมันก็จะมีเรียกว่า ติ่งยาวๆตรงนี้ ให้เราทำการ หันติ่งที่มันยื่นออกมาที่มันนูนออกมาให้ลงร่องพอดีนะคะ ค่อยๆใส่ลงไป ปึ๊บ อย่าลืมเหลือช่องว่าง ระหว่างตัวสิ่งที่เราอยากศึกษากับกล้องจุลทรรศน์ด้วยนะคะ ใส่ลงไปแล้ว ต่อมาค่ะ วิธีการที่เราอยากจะดูสิ่งมีชีวิตหรือสิ่งไม่มีชีวิตสิ่งที่เราอยากจะศึกษาเนี่ยภายใต้กล้องจุลทรรศน์ภาพเหล่านั้นเราจะดูที่ไหน เราจะดูผ่านแอปพลิเคชันค่ะ ซึ่งแอปพลิเคชันนี้นะคะ สามารถดาวน์โหลดได้ผ่านช่องทาง QR Code ที่ขึ้นอยู่หน้าจอนี้เลยนะคะ จะเป็นโทรศัพท์จะเป็นแท็บเล็ต iPad หรือว่าผ่านคอมพิวเตอร์ก็ได้เช่นกัน หรือถ้าทุกท่านอยากจะดาวน์โหลดง่ายๆนะคะ QR Code นี้มีอยู่ที่หลังกล่องค่ะ ต่อมาค่ะเมื่อโหลดแอปมาแล้วนะคะ เมื่อเข้ามาหน้าจอแอปพลิเคชันจะเป็นแบบนี้ก่อนอื่นเลยให้เรากดเปิดที่ตัว กล้องจุลทรรศน์ของเรา เมื่อเปิดแล้วไฟด้านบนนะคะจะกระพริบเป็นสีน้ำเงิน ให้เรากดไปที่สัญลักษณ์ Wi-Fi ตรงนี้ เขาก็จะเด้งมาที่ Wi-Fi ของเครื่องค่ะ ให้เราหาชื่อ Wi-Fi ที่ขึ้นต้นด้วย MTTST ค่ะ ก็คืออย่างของโบโบเปิดเครื่องแล้ว Wi-Fi ของกล้องคือตัวนี้ โบก็กดเชื่อมต่อเลย เมื่อเชื่อมต่อแล้วนะคะโบโบก็จะกลับไปที่แอปพลิเคชันของเราค่ะ สัญลักษณ์ Wi-Fi เมื่อกี้มันก็จะเปลี่ยนเป็นตัวรูปกล้องสีเขียวแบบนี้โบก็คลิกเข้าไปค่ะ ตอนนี้นะคะภาพที่เราเห็นภายใต้กล้องจุลทรรศน์เนี่ยยังไม่มีอะไรเดี๋ยวโบโบจะลอง หยิบสไลด์ถาวรที่เขาให้มาในกล่อง มาโชว์เป็นตัวอย่างให้เพื่อนๆพี่ๆคุณครูอาจารย์ดูนะคะ อันนี้คือตัวอย่างจากกล่องหนึ่ง5แผ่น วันนี้นะคะโบโบอยากจะพาทุกท่านไปดูสิ่งมีชีวิตที่เรียกว่ามดค่ะ โบก็จะใส่เข้าไป ปึ๊บถ้าสไลด์เลื่อนนะคะเขามีสิ่งนี้ค่ะ อย่างที่บอกไป ก็คือเป็นตัวหนีบสไลด์เพื่อไม่ให้มันเคลื่อนที่ให้มันยึดอยู่กับแท่นของเรา ใส่เข้าไป ตอนนี้เราเห็นลักษณะเป็นรูปร่างอะไรบางอย่าง แต่ยังไม่มีความคมชัดใช่ไหมคะ เราสามารถปรับความคมชัดได้ผ่านตัวลำกล้องเลยค่ะ คือหมุนตรงสีส้มๆตัวนี้ค่ะ ซึ่งกำลังขยายรวมสูงสุดของกล้องตัวนี้นะคะ อยู่ที่ 400 เท่าด้วยกันค่ะ โบก็จะหมุนไปค่ะ ค่อยๆหมุนนะคะ เทเดน นี่ค่ะ เมื่อหมุนในระยะโฟกัสที่เราพึงพอใจแล้วนะคะ เราก็จะเห็นสิ่งมีชีวิตหรือสิ่งไม่มีชีวิต สิ่งที่เราอยากจะ ศึกษาภายใต้กล้องจุลทรรศน์ค่ะ นี่คือเราก็อยากเห็นเป็นมดตัวเล็กนะคะ ที่ถ้าดูด้วยตาเปล่าเนี่ย เราก็อาจจะไม่เห็นรายละเอียดเท่าที่ตาเราอยากจะเห็นนะคะ ตัวนี้เรียกได้ว่าเป็น ยกระดับแว่นขยาย นอกจากเป็นแว่นขยายที่มันมีกำลัง ขยายสูงๆแล้วเนี่ย มันยังทำหน้าที่เป็นแหล่งบันทึกข้อมูลด้วยค่ะแอปพลิเคชันนี้ เราสามารถทำการถ่ายภาพ หรือถ่ายบันทึกวิดีโอเพื่อบันทึกสิ่งที่เราศึกษาภายใต้กล้องจุลทรรศน์ได้ นอกจากนี้นะคะ เรายังสามารถทำการ เรียกว่าเป็นการบันทึกข้อความค่ะ หรือว่าบันทึกเลคเชอร์กรณีเราอยากจะบันทึกสิ่งที่เราศึกษาภายใต้แอปพลิเคชันนี้ได้เช่นกัน โบโบแล้วกล้องจุลทรรศน์ตัวนี้เนี่ยเราสามารถนำไปศึกษาต้นไม้ใบหญ้านอกห้องเรียนได้ไหม ได้ค่ะ วิธีการก็คือทุกท่านก็ดึงตัว microscope ตัวนี้นะคะออกมาเลย ดึงออกมา จากนั้นก็ไปเลยค่ะ ไปยังที่ที่ต้องการไปยังที่ที่ท่านต้องการอยากจะศึกษาสิ่งมีชีวิตหรือสิ่งไม่มีชีวิตนั้นๆ เช่น อาจจะพาน้องๆไปศึกษาหิน ดิน ต้นไม้ ดอกไม้ ใบหญ้านอกห้องเรียน ก็คือถือตัว iPad หรือโทรศัพท์ออกไปพร้อมกับตัวลำกล้องตัวนี้ได้เลยนะคะ อย่างเช่นในที่นี้เนี่ยโบโบอยากจะศึกษาผ้าเสื้อของโบโบมีลักษณะใยผ้าเป็นอย่างไรนะคะโบโบก็จิ้มไปเลยค่ะ ยังสิ่งที่โบโบอยากศึกษา ภาพก็จะแสดงที่ตัวแอปพลิเคชันนี้ จากนั้นโบโบก็ค่อยๆปรับโฟกัสค่ะ นี่ คือเส้นใยผ้าของโบโบค่ะ ก็ทำให้โบโบได้เห็น โลกจิ๋วที่โบโบอาจจะมองด้วยตาเปล่าไม่เห็นหรือว่าไม่ชัดเท่าที่ควรนะคะ ค่ะมาถึงจุดนี้แล้วนะคะถ้าน้องๆคุณพ่อคุณแม่หรือว่าคุณครูอาจารย์ท่านใดนะคะสนใจชุดสื่อการเรียนรู้กล้องจุลทรรศน์แบบพกพา M1B หรือ M1C เนี่ยสามารถติดต่อมาที่บริษัท gammaco ประเทศไทยของเราได้เลยนะคะหรือจะติดต่อผ่านที่พนักงานขายที่มีประจำอยู่ทั่วประเทศไทยได้เลยค่ะ สำหรับวันนี้โบโบก็หมดเวลาลงแล้วค่ะพบกันใหม่โอกาสหน้าขอบคุณและสวัสดีค่ะ
gammaco ประเทศไทย จำกัด